สวัสดีครับผม อยู่กับช่องพังดีวานะครับผม วันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นครับ อากาศเย็นครับวันนี้ฝนครึ้มทั้งวัน แล้วก็ตกหน่อยๆแต่ชื้นๆนี่แหละครับผม วันนี้ก็ได้นำอาหารมาให้พังดีวา เป็นไม้พิมาน หามาจากตาม ถนน หลวงเรานี่แหละครับ กินดีครับไม้พวกนี้ เพราะช่วงหน้านี้นะไม้พวกนี้มันจะมัน มีวิตามินด้วย ก็พอได้กินอยู่ครับช่วงนี้ ช่วงนี้ยิ่งประกาศล็อกดาวน์ ก็ยังว่าแหละครับการทำมาหากินก็ลำบากหน่อย ไปไหนก็ยาก แต่ก็ยังดี ที่มีที่อยู่ พอได้ยืนได้อาศัยได้ครับผม อากาศเย็นๆอย่างนี้จะกินอาหารดีครับ ไม่ร้อนไม่อบไม่เอา แต่ถ้าอากาศร้อนๆนี่อาหารจะไม่ค่อยกินนะครับเล่นน้ำอย่างเดียว นี่ต้องใช้จะตกอีกแล้วครับคืนนี้ ฟ้าเริ่มมืดๆมาอีกหน่อยนึง ตั้งเขาทั้งวันครับวันนี้ ทำให้อากาศเย็น วันนี้น้ำยังไม่ลงเลยนี่หนาว พังดีวาหนาวไม่ชอบอากาศหนาวเท่าไหร่ครับ นิสัยก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ อากาศเย็นๆยิ่งหนาวเหมือนคนเรานี่แหละครับ ชอบอยู่แต่ในแดดเหมือนฝรั่งนะ อาบแดดเรื่อยครับผม ลงน้ำก็ลงจะครึ่งนึง หัวยังไม่เปียกน้ำก็มีครับ ทำเลที่ผูก ที่ยืน ก็เหมือนเดิมครับ เพราะช่วงนี้ ย้ายไปไหนไม่ได้ ยิ่งหน้าฝนยิ่งย้ายบ่อยไม่ได้ครับ ชื้น จำเป็นที่อยู่ หลักเดิมแล้วครับผม ดีว่าเอ้ย วันนี้ทำไมสกปรกจังเลย น้ำก็ไม่ลงเนาะ มีแต่ขี้ดิน เต็มตัวเลย สงสัยวันนี้จะไม่อาบแล้วเย็น อากาศหนาว ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ เราจะไปติดตามน้องน้ำมนต์ต่อครับ วันนี้ฝากคุณแม่ FC ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ